ขออีกสักคลิปแล้วกันครับปิดท้ายครับคลิปนี้กลับจริงครับ โอ้ดูไม้จิ้มฟันครับเบลเลอร์เลยครับ ไปโค่นเอาต้นไม้ที่ไหนมาไม่รู้นะครับ ดินมันเหนียวครับต้องมีครับ กับ XCMG นะครับ XE205D ครับ เครื่องยนต์6สูบ ระบายความร้อนน้ำมันน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ180แรงม้าครับปั๊มคาวาซากิ K3V ครับ ไบแท็ก80เซนครับ roller 7ตัว carrier 2ครับ มีลายไปลายหัวแยกมาให้นะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะครับ นำจัดจำหน่ายโดย China Machine นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ ผู้จัดจำหน่ายครับ800กว่าชั่วโมงครับ10คันแรกครับ รุ่น limited ครับสีขาวนะครับขาวทั้งคันนะครับ 10ล้อก็ขาวครับแมคโครก็ขาวนะครับ บุ้งกี1คิวครับให้มาเต็มที่ครับ เหมาะสำหรับเครื่องยนต์6สูบครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็มันจะทำให้ตัวกระโดงนะครับเพราะว่า cattle blade ของเขาจะรีบๆนะครับไม่ใหญ่ไม่ป้านนะครับ เครื่องยนต์ลิขสิทธิ์ของ XCMG ครับแต่ช่วงล่างเป็นของ ช่วงเอวนะครับเป็นของดูซานนะครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับของญี่ปุ่นนะครับ ขาวทั้งคันครับ ถ้าจะเป็นขาวแขนดำจะเป็นฮิโนแม็กนะครับจะไปซ้ำกับฮิโนแม็กนะครับ ก็เลยทำเป็นเอกลักษณ์ของ เป็นแบรนด์ของ XCMG ครับขาวทั้งคันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่นี่ กระบอกไฮดรอลิกข้างบนข้างล่างจะเป็นสีเทานะครับสีดำนะครับ แต่ตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้10คันแรกที่นำเข้าในประเทศไทยนะครับจะจำหน่าย ตอนนี้ก็800กว่าชั่วโมงครับ PM 10,000 ชั่วโมงครับเร้าใจมากแล้วก็ราคา4ล้านมีทอนนะครับถือเงินไป4ล้านมีทอนให้นะครับ ในราคาเงินสดที่ประมาณ3.8 ล้าน 3.9 ล้านนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วมีเงินช่วยดาวด้วยครับ ข้อเสนอเราใจมากครับสำหรับ XCMG นะครับ ต้องแคะทุกรอบครับเพราะว่าดินเหนียวนะครับ ดิน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ น้ำมันแห้งน้ำมันยุบครับเพิ่งจะวิ่งสะดวกก็ตอนที่ฝนหยุดนี่แหละครับตอนที่ฝนหยุดก็ไม่ได้วิ่งกันนะครับ หลายเจ้าครับมีทุกยี่ห้อครับแต่ ส่วนมากที่ผมดูแล้วจะเป็นโคมัสุซะส่วนมากนะครับ โคมัสุ200รุ่น8รุ่น7แล้วก็210รุ่น10นะครับ มี XCMG อยู่2คันครับจะเป็นสีเหลืองกับสีขาวนี่ครับ แล้วก็มีแคทมั่งปลาปลายนะครับแคทจะเป็น320 Next Gen 323 GC แล้วก็320 GX นะครับ ที่เหลือก็เป็นโคมัสุครับแล้วก็แคท320 D2 ปะปลายครับ ก็มีโคมัสุรุ่น5ครับเห็นไม่ไหวครับทำงานอยู่ครับกำลังตั้งคันนะครับ ขุดดินปั้นคันอยู่ครับ แต่พระเอกของเราของช่องของผมในวันนี้ก็เป็น XCMG น้องขาวครับ ขอเน้นสีขาวครับขาวไม่เหมือนใครครับขาวเข้ากับ10ล้อนะครับ กับ10ล้อไอ้ลง206นะครับตัวใหม่นะครับตาหวานนะครับ วิ่งอยู่2คันครับ ไม่รู้10ล้อไปไหนหมดนะครับ กับฮีโน่ เมกาอีกคันหนึ่งครับ200 320ครับแล้วก็ตัวนี้206นะครับไอ้หลงครับ ไอ้หลงเจ้าแห่งบอดินครับ กับน้องขาวมุก XCMG นะครับ หนึ่งเดียวในเขตจังหวัดชัยนาทครับ สีเด่นอยู่ในบ่อเลยครับ มองเห็นไกลๆครับสำหรับสีขาวนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นจะเป็นสีเหลืองหมดครับเหลืองทองบ่อครับ ไม่ใช่บ่อนะครับเป็นฝายครับฝายน้ำล้นนะครับ อ่างเก็บน้ำครับ ขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ เสียงพัดลมนะครับพัดลมหน้าเครื่องจะเป็นพัดลม น่าจะเป็นพัดลมใหญ่นะครับ เสียงเครื่องยนต์เร้าใจมากครับไปยืนดูข้างหลังครับยืนถ่ายข้างหลังมานะครับ เต็มไปแล้วครับไอ้หลง206นะครับ เจ้าแห่งบ่อดินครับ เด็กกายไม่ลงมาครับ อัตรากินน้ำมันเฉลี่ยนะครับ13 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับทดสอบมาแล้วนะครับ ท้ายระเบิดทั้งสองคันเลยนะครับทั้งฮิโน่ทั้งมิตซูบิชินะครับ ติดไม่อยู่ครับ เขาเรียกสูตรระเบิดนะครับ ถ้าเป็นคีเลนแบบเละๆนี่โอ้ไหลล้านแล้วนะครับ แคะทุกรอบครับ เต็มหนึ่งคันแล้วแคะนะครับเพราะว่าดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวว่าที่มันเป็นน้ำขังไว้นะครับ แล้วก็น้ำแห้ง แล้วก็มาขุดลอกนะครับ เหนียวแข็งๆนะครับ มาแล้วครับไอ้หลงครับ คลิปปิดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ เรียกน้ำย่อยครับคลิปเรียกน้ำย่อยครับสำหรับผมนะครับ เรียกน้ำย่อยของผม มี10 นาทีขึ้นนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากผมนะครับธเนศอุปถัมภ์ครับ สวัสดีครับ